พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2566 เวลา 17:28 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิต โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาเนื่องด้วยวันที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นวันแห่งการสวรรคตครบ 7 ปีหรือสัตบวัตรเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 กำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับอุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นบนที่ดินเดิมคือสนามม้านางเลิ้งซึ่งเป็นที่ดินในพระประมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะที่ทรงอุทิศเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพื้นที่ 279 ไร่ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำรวมทั้งเป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่ นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2567 เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2566 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชยวัตรรัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชฉอปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์89 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิระธีรคุณเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศส่งทอดพระไตร18 ไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วส่งทอดพระไตรเที่ยวละ18 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ4 เที่ยวแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบพระพุทธปฏิมาชยวัตรรัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชฉอปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา และทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 นับจากนั้นทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงจัดตั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆกว่า 4,000 โครงการทั่วประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีรายได้ที่มั่นคง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เวลา 8:53 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากนั้นทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาตลอด 70 ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรและทรงวางรากฐานด้านการศึกษาให้มั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชโอกาสนี้ทรงขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์ร่วมกับคณาจารย์และนิสิตในฐานะทรงเป็นนิสิตเก่าคณะวิทยาศาสตร์และอักษรศาสตร์บรรเลงดนตรีโดยนิสิตวง KU Band ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 42 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานเป็นบทเพลงประจำมหาวิทยาลัย ภายในงานมีการขับร้องทำนองเสนาะทักคือพลังใจ ประกอบเครื่องดนตรีไทยโดยนิสิตคณะมนุษยศาสตร์การขับร้องบทเพลงสดุดีพระเกียรติและบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดโดยนิสิตวง KU วินซิมโฟนีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างต่อเนื่องภายหลังมหาวิทยาลัยได้กำหนดให้มีวันสำคัญคือวันสุวรรณชาติพระราชทานและวันนนทรีทรงปลูกดนตรีทรงโปรดเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นประจำทุกปี
คณะองคมนตรีและหน่วยงานต่างๆร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 เช้าวันนี้ที่ท้องสนามหลวงรัฐบาลได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารและเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์10 รูปรวมทั้งตักบาตรพระสงฆ์189 รูปโอกาสนี้คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาประธานวุฒิสภาประธานองค์กรอิสระหน่วยราชการในพระองค์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและร้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและความผาสุกของราษฎรมาโดยตลอด ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีคณะบุคคลทั้งภาครัฐและเอกชนนำพวงมาลาไปถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2566 อาทิคณะองคมนตรีกรมการปกครองสำนักงานกปร.กลุ่มบริษัท King Power นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสมาคมแม่บ้านมหาดไทยหน่วยราชการในพระองค์ธนาคารกรุงเทพกลุ่ม BJC Big C และประชาชนที่นำพวงมาลัยและดอกไม้มาถวายสักการะพระบรมรูปซึ่งหล่อด้วยโลหะสำริดขนาด 7 เมตร 70 เซนติเมตรหรือ 4 เท่าครึ่งพระองค์จริงทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนผังแปดเหลี่ยมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 อันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดปทุมธานี วันนี้นายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดปทุมธานีเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีณพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลหนองสามวังหมู่ที่ 10 ตำบลศาลาครุอำเภอหนองเสือหมู่ที่ 3 ตำบลบึงคอไหหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีรวม 79 ครัวเรือนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ 13 ตุลาคม 2566 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตอนหญ้าแฝกสร้างประโยชน์สู่ปวงประชา
จากสภาพปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดินและสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในปัญหาดังกล่าวโดยทรงศึกษาข้อมูลเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ทรงพบว่าเป็นหญ้าที่มีลักษณะพิเศษด้วยระบบรากที่ใหญ่และยาวอย่างลึกลงดินและยังแตกแขนงเป็นรากฝอยสานกันแน่นเหมือนตาข่ายช่วยยึดและป้องกันการชะล้างพังทลายของดินสามารถชะลอการไหลของน้ำและช่วยรักษาความชื้นของน้ำใต้ดินไว้ จึงมีพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนตั้งแต่ปี 2534 จึงมีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดทำแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันดำเนินงานมาถึงฉบับที่ 7 ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เป็นนกลไกการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงานเริ่มจากการศึกษาวิจัยทดลองปลูกขยายพันธุ์และนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่สนใจนำไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงดินและน้ำเช่นนางเพียงจันทร์เจียมสิริเกษตรกรจังหวัดชลบุรีที่น้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝก เนื่องจากเดิมมีอาชีพขุดหน้าดินขายทำให้ดินมีปัญหาขาดอินทรีย์วัตถุ เกิดการกัดเซาะพังทลายของดิน และไม่สามารถปลูกพืชได้ จึงไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินชลบุรี ในการปรับปรุงบำรุงดิน และได้ทดลองหลายวิธีแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จนในปี 2563 ได้เปลี่ยนมาใช้หญ้าแฝกในการฟื้นฟูปรับปรุงดิน จึงได้จัดทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสาน ปลูกไม้ผลและผักสวนครัว ร่วมกับการปลูกหญ้าแฝกในรูปแบบต่างๆ ทั้งรอบขอบบ่อ รอบไม้ผล ไหล่ทาง และพื้นที่ลาดชัน จนสามารถทำให้พื้นดินสมบูรณ์ขึ้น สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ปัจจุบันจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 8 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีหน่วยงาน เกษตรกรและประชาชนที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน มีการรวมกลุ่มและรับผลผลิตจากชาวบ้านมาจำหน่าย นับเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่ใช้หญ้าแฝกในการพลิกฟื้นผืนดิน นอกจากหญ้าแฝกจะเป็นปราการธรรมชาติด่านสำคัญในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ยังสามารถขยายผลไปสู่การส่งเสริมศิลปหัตถกรรม ทั้งการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติจากหญ้าแฝก การจักสานหญ้าแฝกเป็นของใช้และของที่ระลึก เช่นหมวก พวงกุญแจ กระเป๋า เพื่อต่อยอดและสร้างอัตลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ ขยายผลไปสู่นักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อเรียนจบสามารถใช้วิชาความรู้ในการประกอบอาชีพได้ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการชะล้างพังทลายของดินเชิงลาดถนน เช่นกรมทางหลวงที่ได้กำหนดเป็นนโยบายให้หน่วยงานที่ดูแลก่อสร้างทาง โดยเฉพาะทางหลวงที่ตัดใหม่ให้ดำเนินการปลูกหญ้าแฝก พร้อมทั้งส่งเสริมข้อมูลเทคนิควิชาการเกี่ยวกับหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินลาดคันทาง และลาดเหนือคันทางในสายทางต่างๆ ผลสำเร็จของพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝก แสดงถึงสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ใช้ได้จริง สามารถพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ครอบคลุมทุกมิติของการอนุรักษ์ดินและน้ำ การเสริมสร้างรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับคุณภาพชีวิต ตลอดจนการรับมือกับความเสี่ยงใหม่ในบริบทโลก
สำนักพระราชวังขอแจ้งการถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2566 สำนักพระราชวังขอแจ้งการถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2566 ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันเสาร์ที่ 14 และวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 สามารถถวายสักการะได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกาในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้ให้แก่ประชาชนสำหรับการถวายสักการะพระบรมรูปด้วย